เหมือนเหมือนเราแบบเหมือนเรารู้รู้กันเองหมดแล้วว่าว่าควรจะทำอะไรอ่ะตรงเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เราชิลกันเลยนะ รู้ใจ <laughs>
เอาเอาเอา
เดี๋ยว
เราก็นึกว่ารู้ทางเว้ย
อะไรวะ
ไม่ใช่
โอ้
โดดฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เราโดดถึงไหมอันเนี้ยเราโดดถึงปะ
ถือโดดถึง
ถึงดิ
เฮ้ยเดี๋ยวผมอยากเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ที่ลอยไปไหน
เอ้ย
ช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้น
อย่าระวัง อย่าโดนเส้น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 
ไอ้ไอ้เหี้ย
อย่าโดน
เราใครไปโดนเรา
ดึงขึ้นไป
โอ้ยดึงขึ้นมาหน่อยโอ้โห
ดึงขึ้นไปดิโอ้โหโอ้โหเวียงเลยวะเนี่ย
โอ้โหใครเป็นคนทำ
ไม่รู้ใครโดนเส้น
อย่าโดนเส้นครับไปนวดขึงเส้นอะไรอ่ะ
เออ
โอ้ย
โดนเส้นแล้วมันปิวไงมันปิว
เราก็แค่กระโดดปีนปะตรงเนี้ย
อ่าโอเค
ใช่ปะ
ไข่
ทางไหนดีกว่า
นี่ไง
ไข่มัน
ไปทางไหนทางไหน
ไม่ได้ยากฮะไม่ได้ยาก
ทางไหนเอกเอกเลือกทางเอกออกนี่เหรอ
นี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
เฮ้ยแล้วมันใครวะ
เดี๋ยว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 
ใคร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 ปาเบิร์ดเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดึงผมดึงผมดึงดึงผมดึงผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เนี่ยถึงแล้วหัวกะโหลกร้อยร้อยหัว
โอเคครับ
เอ้ยอย่า
โอเค
เราเจอแล้ว
ดึงดิอย่าดึงโอ้โหทำไมจะดึงลงไปทำไมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ดึงมันล่วง
ปาเบิร์ด
เฮ้ยดึงมาก่อนเดี๋ยวพี่เบิร์
ไม่ได้ดึง
เอกเบิร์ดไป
ด พี่เบิร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึง
ดดึงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึง
พี่เบิร์ดพี่
มัน
ดึง
เบิร์ดดึงหน่อยตกนะรีบตกนะ
ลื่น มันลื่น
ตกนะ
โอ้
ทำไมมันไม่
ดึงหน่อย
ย
ดึงวะ
ดึงหน่อย ดึงหน่อย
ดึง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 
ติดอะไรติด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 กระโหลกติดกระโหลกติดกระโหลก
พี่ไหมก็ขึ้นมาดี
มันไม่ยอมขึ้นมันไปดึงที่อื่น
ติดหัว
โอ้
โอ้ย
โอ
โอ้้
โอ้
สบายใจสบายใจ
สบายใจคนเนี้ย
บ้าบองจริง
วู
เฮ้ย
้
ไปเดี๋ยว
เฮ้ยถึงไหมเนี่ยเฮ้ยถึงถึงเฮ้ยทำไมถึง
เดี๋ยวแปลกแปลกแปลกไอ้ผมตกผมตก ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ดึงขึ้นมาก่อนดึงขึ้นมาก่อน ดึงขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวกันมาแล้วใครวะ
ใครใครมันรีบมาเมื่อกี้โอ้โหยังไม่ได้ตั้งตัวเลย
โอเคเอาใจเย็นนะใจเย็น
เอางี้ตรงนี้อาจจะเป็นอ่าที่แรกที่เราอาจจะต้องนับนับหนึ่งสองซ้ำกันโอ
คุยก่อน
โอเคหนึ่ง
เคป่ะเ
รอรอรอ
สองสามนะ
พราะว่า
รอตะไม้ก่อนรอตะไม้ก่อน
เพราะมันค่อนข้างไกลอ่ะไปต่อครับผมผมว่าเฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไรอ่ะ
อะไรอุ้ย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 ้
โอ
ตกใจหมดเลย
มีเลโก้มีเลโก้
อย่า
Oh shit, not good.
พี่เกด
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอา
พี่เกด
มีใครรถ
สัตว์เอ้ย
ใครใครปีน
ผมปี
มีโทษไหม มีมีปุ่มกระทืบป่ะอันเนี้ย
กระทืบยังไง
ฮะ
เอางี้พี่กิต
อ่าฮะ
เปิดกล้องอยู่ปะ
เปิดอยู่
ไปไปลุกนั่งเลยสิบห้าที
โอ้
ลุกนั่งเลย ลุกนั่งเลยสิบห้าที
ลุกนั่งสิบห้าทีเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เลย
โอ้ รอแป๊บรอแป๊บ
สิบห้าเลยครับ อ่า
โอ้โห
ไอ้กูปีนขึ้นไปทำไมเนี่ยตะเกีย
แม่เล่นเกมนี้นะ
เออ
ทำไมเนี่ย
ก็อุตส่าห์บอกแล้วว่ามันมีหนามมี
ฮะ
เออเศร้าอ่ะ
หนามก็ยังจะขึ้นไปอีก ทำทำไมเนี่ย
นะ
โอ้เสียงเสียงไม่ไหวแล้วปวดปวดเข่าปวดเข่าวัยรุ่นปวดเข่า
สอง
ระหว่างนี้เราลากตัวไปด้วยแล้วกันไปพี่ไม้ไป
โอเค
ลากลากลากเลย
ลากตัวไป
พอแล้ว
เอาจริงนะอันนี้จากนี้ไปเราจะไม่พูดกันเลยเราจะเล่นอย่าง
เอาจริงเอาจริง
โอเค
เดียวโอเคไหม
ไม่พูดเลยเหรอ
โอเค
ไม่พูดไม่พูด
เฮ้ยเราใช้จิตอะเชื่อมจิต
ดู
โอเค
อ่ะ
เฮ้ยจิตจิตใจอะไร
อ่ะ
เชื่อมจิต
จิตใจตกไปอยู่ตะตุ่ม
เชื่อมจิต
ช่วยช่วยด้วยช่วย
เชื่อมจิตอยู่ตรงตรงตรง
ช่วยช่วยช่วยด้วย
ไม่คุยกันน่ะ
ทำไมไม่คุยกันวะ
ไม่เข้าใจ
เราคุยกันหน่อยเปล่าเราออนดิสปะวะฮัลโหลหัวไหล่
เรารอเด็กอยู่แล้วเราไม่คุยกันนะ
คุยกันหน่อย
เออ ควรจะคุยกันบ้างนะ
บอกไม่ต้องพูดอ่ะ
ก็ใครบอกใครบอกไม่ไม่พูด
ที่บอกไม่ต้องพูดใคร
ใครเป็นคนเริ่มอ่ะพี่ไม้ปะบอกไม่พูดอ่ะ
ไปย้อนคลิปดู
มีไฟ
ไปย้อนคลิปดู
เอาจริงนะอันนี้จากนี้ไปเราจะไม่พูดกันเลยเราจะเล่นอย่าง
เอาจริงเอาจริง
โอเค
เดียวโอเคไหม
ไม่พูด
โอ้
ตัด replay เลยนะ
เฮ้ยไอ้ตรงนั้นน่ะเห็นปะมีแพตตี้ยืนอยู่ด้วย
ฮะ
ไหน
นี่ไง
นะฮะ
ข้างหลังนู่นนะ
น่ะตัวตัวน่ะ แพตตี้ยืนแลบลิ้นอยู่
หานั่นเหรอแพตตี้
เออแพตตี้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอัดเสียงมาให้ตอนแพตตี้ด่า
อ่า
เฮ้ยอย่า
แหม
เออ
กลัวนะ
ชอบซะด้วยไอ้คนเนี้ย
มันชอบมันชอบ
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าพี่ไม้เดี๋ยวผมผม
อะไรครับ
แพตตี้ขอคำหนึ่ง
ไอ้ไหม
โอเคไป
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
มันรีบไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนวะเฮ้ย
เดี๋ยวโอ้
เดี๋ยว
มันรีบมันรีบมาก
โห
เฮ้ยใจเย็น
advance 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 อย่าเพิ่ง advance
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอก
เฮ้ย
เฮ้ย
กับไปต่อแถว
โอ้โห
ใครใครใคร
เดี๋ยว
ใครดึงใครดึงใครอ่ะ
ใคร ใคร
เดี๋ยว
ใคร
อย่า
ใคร
อย่า
ใคร
เอาอีกแล้ว
โอ้โหลำลูกเกด
เฮ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเอาใหม่นะ เรียงเรียงเรียงโซ่เลยเรียงโซ่เลยคนที่หนึ่งพี่เอก
ใคร โอเคเลียงโซ่เลียงโซ่อ่ะ
เออ
อันเนี้ยเราเราคุยกันได้ชัดก่อนว่าเราจะเรียงตาม
เนี่ย ไอ
เส้นอะถูกปะ
ตามเส้น
เออ
เราอย่าแซงกันโอเคปะ
ตามเส้น
และไอ้ไม้อะโซ่โซ่ท้ายอะ
เออ
เออ
ชอบชอบมาเสียงอะเฮ้ย
เออทำไมอ่ะอย่าแซงคิวดิ
ใครใคร
มามามา
ใครแซงใครแซง
โอเคปะ
เออ
โอเค
โอ้เอาละครับหนึ่งสองสาม สวยครับ
เฮ้ยสวย
ไอ้
เฮ้ย
สวยอะไรล่ะ
ล่วงล่วงล่วง
ตกเป้าตกเป้าเฮ้ยช่วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยยังอยู่เปล่า
หนึ่งสอง ดึงดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปดึงขึ้นไป
ยังอยู่ยังอยู่ดึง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 ก่อนดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อนพี่ไม้พี่ไม้ดึงขึ้นมาก่อนไอ้เหี้ยผมไปก่อน
เฮ้ย
ดึงดึง
อือ
ไหน
แล้วทำไมอยู่ตรงร่องไม้วะ
อือ อือดึงทำไมอยู่ดึงดึงอยู่อ่ะ
ติดร่องดึงยืนยืนขอบเลยพี่กิตยืนขอบ
เอา โอ้โห
ยืนขอบเลยยืนขอบ
โอเค
ยืนขอบเออเออได้ยังพี่ไม้ขึ้นมายัง
ไปขอบไปขอบอีกมันขึ้นไม่ได้เลย
ขอบอีกขอบอีกขอบอีก
เอาเบิร์ดดึงผมไว้เอาเบิร์ดดึงผมไว้
โอ้เจ็บหัวเลย
อ๋ออ๋อ
ทำไมอย่าโยกดิอย่าโยกดิวะ
ไม่ยกนะไม่ยกนะอยู่เฉยนะปล่อยเมาส์ปล่อยเมาส์ มันติดขอบคุณต้องมาขอบอีก
อ่ะ ได้ยังดึงไม่ขึ้นเหรอ
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ
เออ
โอเค
เอ
อ
โอ
อ้
โอ
โอ้โห้ แทมโพลีน
อันนี้เราก็ต้องโดดนะฮะเรา
อ่า
ใช่ใช่
นับมานับนะครับผม
อ่า
ครับ
นะฮะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสาม
ว้า
สวยครับ
วอุ้ยใครขึ้นไปน่ะ
ระวังแทมโบลีนนะฮะ คือเราต้องโดดไปแพดนู้นนะแพลตฟอร์มนู้นเนาะ
ใช่เ
ใช่
ใช่ใช่
ราไปเลยไหมฮะ
ถึงบอกวะ
ใช่ใช่
ถึงดิ
เราจะโดดกันแบบไม่ไม่พูดกัน
โอเคไม่พูดกัน
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ ย
จริงเหรอเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
เอ้ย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 
ขึ้นก่อนผมผมเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้เอ้ยใจสัตว์เอ้ยเดี๋ยวก่อนหยุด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 
เอ้ยเอ้ยหยุดหยุด หยุดสิหยุด หยุด
หยุดหยุดหยุด
หยุด หยุดหยุด
หยุดเลยหยุดเลย
หยุดก่อนหยุดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หยุด
หยุดก่อน
เหี้ยอะไรวะ
หยุดก่อนหยุดก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน ลงมาก่อนได้เปล่า
โซนพัน โซนพัน
ลงมาก่อนได้เปล่า เฮ้ยผมไปไม่ได้
หยุดหยุดหยุด
ดึงดึงดึง
ปวดท้อง
หยุด
พาผมดึงก่อนพาผมดึงพาผมดึงพาผมดึงโอเคขึ้น
ปวดท้อง ปวดท้อง
ดึง
ขึ้นขึ้นโอ
โอเคอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆกัน
โอเคดึงดึงดึงนะ
โอ้ย
โอ้
เล่นอะไรวะ
หายใจไม่ทั่วท้องเลยกูโอ้โห
โห โอ้โหแม่งเอ้ยลงไปนู่นแม่งจุดเริ่มต้นเลยนะ
โอ้โห
โอ้แล้วแล้วโซนพันอันนี้อยู่ทำไงอะ
สู้
เออ
โอ้
มันพันอยู่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเรา
อ่ะแต่ไม่ลงไป
ลงไปโดนแทมโบลีนมั้ยลงลงใช่ไหมมันจะ
ไม่ไม่ลงงั้นงั้นเหยียบเข้ามา
ลงลงลงอ่ะแล้วเด้อเฮียแล้วเฮียแล้ว
ก็เออ
เดี๋ยวมันติดมันติดเฮียอย่านะ
เอ้ย
ไอ้ติดติดติดดึงหน่อยดึงหน่อย
โอ้โห
เย้ยแต่ละคน ดึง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 
อย่าอย่าเหยียบแทมโพลีนอย่าเหยียบแทมโพ
โอ้โห
ดึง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 
ลีน
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
พี่ไม้มา
อย่าเหยียบแทมโพลีนเออ
โอ้
โอ
โห
้
ไม่
โอเค
อ่า
The Car Race
ใครขับ
คาเรส
อุ้ยโอ้โหมาจนได้ คือมันมันมันมาถมถุยใส่เราว่าเราแบบมันเห็นเราแบบมาไกลไง
อะ
อุ้ย
ใครขับอ่ะ
อ้าว
ใครขับ
ผมขับ
เอกขับ
เออ
โอ้
เอาละ
เอกเอก
เอ๋
ทางตรงทางตรง
อย่าอย่าอย่าขับตรงนะขับตามทาง
อ๋อโอเคครับ
อ่าอ่า
เอาเอาดีๆนะ
มันเลี้ยวยากมากเลยอะ เลี้ยวยากมากเลยครับ
มันเฮ้ยมันมีมันมีเนินมันมีเนินโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ามองไม่เห็น
โอ้โหไม่ไม่อืม
เฮ้ยโอ้
โห
อย่าผัด
ยกังหันกังหันกังหัน
ดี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 
อย่า
ดีดี
ผมผมเล่น
ผาดโผนอย่าผาดโผน
ผมเล่น Fall Guys มาเยอะไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องง่ายโอ
อ่า
อ่า
เคปะ
โอเคผม
ฟอร์กายไปได้นะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจใจหล่นไปอยู่ตะตุ่ม เดี๋ยวมันมันร้อนมันร้อนมันขับยากอ่ะ
เออ
โอ้หน้ารถหน้ารถมันเบา
ชิด ชิดขวาหน่อยได้ไหมมัน
เอกเอกไปไปชิดขวาไหมไปชิดขว
เอ้ย
เออ
า
เฮ้ยมีรูมีรูมีรูระวังระวังมีรูมีรู
โอเคมีรูมีรู
ไปยัง
อะไรวะตรงเนี้ย
อันนี้อะไรครับ
โอ้ยมัน
อะไรอ่ะ
อุ้ย
มันหมุน
อ๋อโดด
มันควง
เกาะกงเกาะกง
แล้วมันเลื่อนด้วย
โอ้เราต้องกระโดดไง
โอ้ต้องต้องแบบว่าโดดตลอดเวลานะ ไปเลยเวลาหนึ่งสองสามโดดเลยไป
เฮ้ยมันเดินได้มัน เอ้า
เฮ้ยไม่ถึงเปล่าเดี๋ยวเฮีย
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้โ
แล้ว
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
หมันยังไม่ มันยังเลื่อนมาไม่ถึงเราเลย
โอเคขับใหม่กันเอง
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเคไม่ดีไม่ล่วงไปข้างล่างโอ้
หนึ่งสองสามโดด
หนึ่งสองสามโดด
ทางขวาเออ
หนึ่งสองสามโดด
หนึ่งสองสามโดด
ข้างหลังหลังเออ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามโดด
ไปละ
โดดอย่าพึ่ง
ไปละ
ไปเลยไปเลย
หนึ่ง
ไอ้โอ้โหทำไมจะไปทำไมวะ
ไปเลย พี่ไม้ไปก่อนอีกแล้ว
ไอ้นี่ก็ใจร้อนไอ้นี่ก็ใจร้อนนี่
โอ้ เออ อะไรอ่ะ อายุเท่าไหร่เราอ่ะ
ไปแล้ว
ต่อยได้ไหมมีต่อยไหม
สิบสองเหรอใจร้อนขนาดเนี้ย
ใจร้อนอ่ะใจร้อน
โอ้โห
ใจร้อนนิดนึง
หนึ่งสองสาม พี่ไหมกูถามจริงดึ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 ง
ไอ้
มันไกลอ่ะมันโดดไกล
โอ้โหเฮ้ย
อย่าชิปเนี่ยอย่าชิปอย่าชิป
เฮ้ย
อย่าชิป ไม่ได้ชิปไม่ได้ชิปโอเค
โอ้โห
มันเล็กเกินมันเล็กเกินมันไหล
หนึ่งสองสาม
โอเค
เอานะหนึ่งสอง
โอเค
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ไปเลย
เฮ้ยไม่ไม่รอนู้นไม่รอนู้นนะไม่รอนู้น
หนึ่งสอง อันไหนอะอันไหน
ไปไป
อันไหนเดี๋ยวก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ยังไง ยังไง
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นมาก่อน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 
โอ้โห เอ้ยเอกเอก
จับไว้ โอ้
พร้อมนะครับผม
อันนี้ อ่า
หนึ่งสอง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่จริงนะไม่จริงนะไม่จริงไม่จริงไม่จริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริง ไม่ดึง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 
ดึงดึงดึงพี่เบิร์ดดึงพี่เบิร์ดดึงพี่เบิร์ดดึงดึงดึงพี่เบิร์ดหน่อยนะดึงพี่เบิร์ดหน่อย
ดึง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 
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่ยังอยู่ยังอยู่โอ้
เถอะนะ
ขอบคุณครับโอ้ย
ยอย่า อุ้ยอย่าบาลากายา
เหมือน
แม้
โอ้มันมันแบบ
โซ่มันลัง
ขาในเกมจะไม่จิกแต่ขาที่นั่งเล่นคอมนี่จิกมาก
จังหวะ มาครับ ค่อยๆนะ เลี้ยวดีๆครับ
เฮ้ยเจ้ามันโค้งมันโค้งมันโค้ง
โอ้โหเนี่ยนับนับหนึ่งนะนับหนึ่งนะ
เออ
เราอะไม่ต้องพูด
โอ้ ไม่ได้ครับมองไปข้างล่างเห็นแพตตี้ด้วย
ไม่มองครับ
ไหนข้างล่าง
นั่นน่ะเห็นปะโค้งโค้งเลยนะ
วิเรามาแบบจะครึ่งกิโลกรัมแล้วนะ
ครึ่ง
ห้าร้อยเจ็ดสิบ
โลครึ่ง
กิโลกรัม
กิโลเมตร
กิโลกรัม
สามเมตรกิโลเมตร
ไปไหมอย่าแซง
เฮ้ยทำไมคนแก่โอ้โห
โอ้
เอ้
คนคน
รีบจัง
เนี่ยเนี่ย
ย
เลยเว้ย
คนแก่ล่วงด้วย
เนี่ย ไม่แล้วตัวเองก็อยู่ท้ายแถวพอมาแซงก็ลังไอ้คนตรงกลาง
โอ้ดู ไปถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยรอบนี้ไม่ล่วงแล้วอะอะไรวะเนี่ย
โอ้โหสุดจัด
อควาโอ้
อควาเมส
อควาเรียมอควาเมส
เขาวงกต
ไป
น้ำแฉะ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสองหนึ่งสอง
อืม
ชัวร์ปะเนี่ยชัวร์ปะเนี่ยมั่วมั่ว ขึ้นไป นี่ อะไร
อืม
งงไปหมด นี่ ตรงนี้
อืม
หายใจไม่ออกอะไรจะเอา หายใจไม่ออก
อืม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 
ตั้งไหนตรงนี้เหรอ
อืม
เออ
เฮ้ยมีรูตรงกลาง
อย่าไปนะอย่าไปนะน่าจะล่วง
จะบ้าตาย วิอะไรอ่ะ checkpoint เหรอ
ไม่รู้ว่าจะเจ็บคอเพราะด่ากันเองหรือว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
checkpoint
checkpoint
เออ
เย้
เย้
เรามี checkpoint แล้ว
ในที่สุดครับ
เฮ้ย